สวัสดีครับนานะต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้ก็ พามาออกหมายนะครับผมมาซ้ำหมายเดิมครับหมายยิงปลาช่อนเมื่อวานนะครับผม เมื่อวานนี้ก็เก็บไป7แต้มนะครับผมวันนี้ก็มาซ้ำ เดิมทีว่าจะมาแต่เช้านะครับผมเห็นว่าช่วงเช้าน่าจะลอยเยอะนะครับผมแต่ว่าติดธุระครับ ได้มาช่วงบ่ายๆครับมีเวลาอยู่ 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวไปชมกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ไปชมกันครับ โดนน็อกนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะลอยเชือกหรือเปล่าแต่ปลาเนี่ย หงายท้องลงไปเลยนะครับ โดนหักหัว โอ้ลอยอยู่ แล้วนึกว่าจะไม่ลอยเชือก เมื่อวานนี้ก็หลุดไป 2-3 ตัวนะครับจังหวะอย่างนี้นะ โดนเต็มๆแต่ว่าปลาไม่ลอยเชือก ติดสว่าง เป็นขาวๆนะ นี่ผมใช้เชือก200 ปอนด์นะครับเมื่อวานลูกขาดไป2ลูกนะฮะอยู่ตรงนี้ ติดสว่างนี่ฮะเต็มเลย นี่ลอยมาแล้ว เข้าเต็ม ย้ำหมายเดิมนะครับ นัดแรกพลาดครับแต่นัดสองไม่พลาด นู่นขึ้นอีกตัวนึงนะครับ นู่นครับ อยู่นี่เหมือนมีเป็นฝูงเลยนะครับผมไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับ มาเป็น10เลยนะบางทีเห็นนะ แต่เรายิงทีนึงมันก็มุดลงไปครับ เห็นขึ้นอยู่ตัวนึง ว้า โอ้ ผ้าใครมา อ่ะ นี่เข้าจุด นะฮะ เรียบร้อยครับตัวนี้หมานๆครับตัวแรกครับ เก็บปลาก็ไม่ได้เห็นอีกตัวนึงแล้วนะ ไม่โดนครับ ปลายังอยู่นะครับ บังกิ่งไม้นิดนึงนะครับ อะไรวะ เฮ้ยโดนอยู่นะครับผมตอนแรกนึกว่าไม่โดนนะครับนัดที่สอง นี่โดนอยู่นะฮะ เนี่ยกลัวหลุดเนื้อตรงนี้แหละฮะนี่ฮะมันชอบจะหลุดอย่างเงี้ยฮะถ้าโดนมินตอนแรกนึกว่าไม่โดนนะครับเมื่อกี้นี้ อย่าเกาะสวะอย่าเกาะสวะ เกาะสวะแล้วชอบหลุดครับ ตอนแรกหยุดกล้องไว้นึกว่าจะไม่โดนแล้วครับ โดนมินนะครับโดนสันหลังเดียวอุ้ยอุ้ยอุ้ย หลุด ว่ากันไม่ได้เลยนะครับ โดนมินจัดครับ เสียวครับเดี๋ยว ตก ไม่มีลูกให้ซ้ำแล้วครับ กล้องกัน เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน เดี๋ยวหลุด ขึ้นฝั่งได้แล้วตัวสวยอยู่นะครับได้แล้วครับผม มินนะครับผม นี่เห็นเลยนะครับว่าปลาที่ชอบขาดเนื้อเป็นยังไงครับเนี่ยฮะ ขาดสันหลังไปอย่างเงี้ยฮะ ยิงแล้วมันดิ้นเวลาเราดึงติดสวะครับชอบขาดนะ ตัวที่สองครับตัวนี้ยิงสองทีฮะนัดแรกไม่โดนนะเฉียวนิดเดียว แต่ปลาไม่หนีฮะไซส์สวยครับโอเคครับสองแต้มครับ ตัวขาวๆเขาผ่านหน้ามา โดนอยู่นะครับตัวนี้เห็นขาวแวบเข้าไปเลยฮะ ยิงปลาช่อนนี่จะยิงยากกว่าปลานิลนะครับผม แต่ว่าข้อดีของปลาช่อนคือรอยติดผิวนะฮะ ก่อนจะยิงก็ต้องไปซ้อมยิงละเอียดก่อนนะฮะอันนี้ผมก็ต้องซ้อมก่อนนะฮะ ยิงแรกก็ยิงผิดเหมือนกันนะ เต็มแล้วอุ้ยหลุดเนื้อ เห็นเลยครับนั่นหลุดเนื้อไปแล้วครับ ไปแล้วครับนู่น จะเป็นเหมือนไอ้ตัวเมื่อกี้ครับที่เราได้ครับติดสันหลังแล้วขาดเนื้อไปครับ เห็นเลยครับเมื่อกี้นี่ ขาดเนื้อกึ๊ดไปเลยครับ น้ำสวยด้วย จะได้ตัวหรือเปล่านี่อีกเรื่องนะฮะเขาชอบติดสวะนี่ เห็นไหมเขาขาวหงายท้องเลย นี่ ไอตัวที่หลุดเมื่อกี้ก็นี่แหละฮะชอบติดสันหลังอย่างเงี้ยนะฮะ น็อกเหมือนกันนะฮะแต่หลุด แล้วก็ค่อยกระแสลงน้ำไป เสียมาก่อนซ้ำมาก่อน มาก่อนแล้วกันครับ โดนเต็มครับไม่งั้นก็หลุดครับตัวนี้ ใสสวยครับ ย่องไปกินครับ น็อกครับ <laughs> ย่องมายิงครับหลบอยู่ในพุ่มนะฮะตัวนี้ หงายท้องนะฮะ ปลาช่อนนี้ถ้าจับจุดได้นี่ยิงง่ายนะแต่ว่าต้องไปฝึกยิงเล็งละเอียดก่อนครับยิงมันบกครับเพราะว่าไม่ได้เผื่อเยอะตามติดผิวนะ ถ้าจับจุดได้นี่ยิงง่ายครับ ยิงแรกๆก็ยิงผิดเยอะเหมือนกันครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ยิงแต่ปลาน้ำลึกครับยิงตัดแต่น้ำไม่ค่อยได้ยิงปลาผิวอ่ะ เจอปลาผิวยิงผิดเป็นว่าเล่นครับต้องไปซ้อมใหม่กลับมาแล้วโอเคครับ เป็นเรื่องครับทีนี้ หลบอยู่ในพุ่ม ว้าวนี่ไงฮะ ใสสวยนะครับตัวนี้ เข้าเต็มครับตัวนี้ น็อกครับ ตัวนี้อยู่นี่ครับ โดนไหม หันหน้าเข้านะครับ น่าจะเป็นมุมฉลับนะครับ เสียดาย โดนไหม ไม่โดนนะครับ นี่ลูกฉลับฮะ ปลาหันหน้าเข้านะครับนี่มันหันหน้าเข้าอย่างนี้แล้วเรายิงมันจะ ฉลับไปตามหลังมัน อู้สูงเลยวะเนี่ย ใช้ฝูงชะโดป่ะ ปาดเป็นร้อย เห็นไหมครับเนี่ย ฝูงลูกชะโดนะครับตอนแรกนึกว่าอะไร เดี๋ยว ใส่นิ้วโป้งใส่นิ้วก้อยครับเข้ามาล่าแล้วครับ ดูแล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นชัดๆเลยไหมฮะ เป็นร้อยเลยนะครับลูกชะโดฮะ มาแอบซุ่มตรงนี้ปลาช่อนตัวนี้ หงายท้องอ่ะ น่าจะโดนเต็มอ่ะนี่เข้าจุดตายเลย เมื่อวานจุดนี้เคยยิงพลาดนะฮะต้องก้มต่ำนะฮะตรงนี้มันเป็น ช่องเข้าไปเงี้ยก้มต่ำแล้วทับไม่ค่อยถนัด นะดอกนี้ไม่พลาด สวยนะครับ นี่ครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ว่าถ่ายคนเดียว ไซส์สวยนะฮะตัวนี้ตัวที่5แล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเลาะดูกันต่อครับโยมา เล่นด้วยครับเพิ่งเลิกงานเหรอครับ
ครับผมเพิ่งเลิกงานบ้านยังไม่ได้กลับเลยครับรีบมานี่เลย
โอ้ ปลาช่อนเยอะอยู่แต่ว่าเสียดายไม่ได้มาแต่เช้า ผมมาเที่ยงกว่าแล้วติดธุระตอนแรกว่าจะมาแต่เช้าแหละ ยิงขาดเนื้อไป2ตัวละ มันไอ้นี้มันขาดเนื้อข้างหลัง เวลามันดิ้นแล้วมันไอ้นี้ มันติดสวะไงลูกอ่ะ ต้องใช้สาย200 ปอนด์ยิงเอาอ่ะ <laughs> ไม่งั้นไม่ได้กิน โดนแล้วครับ ตัวนี้ใจเย็นรอจนจิบนะฮะเห็นตั้งแต่อยู่ในน้ำแล้วนะครับ มีไซส์ครับตัวนี้ ผมเห็นตั้งแต่อยู่ในน้ำแล้วนะครับเป็นเงาๆผมรอให้มันจิบนะ ถ้าจิบจะยิงง่ายกว่า โอ้อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ไปเต็มหรือเปล่า มาแล้ว จังหวะจิบพอดีนะ โดนเต็มอยู่แล้ว โอ้ตัวนี้ไซส์โลครับ นี่นะครับไซส์โลตัวแรกครับ เห็นตั้งแต่อยู่ในน้ำนะครับอันนี้ผมรอให้มันจิบ เพราะว่าจังหวะจิบจะเป็น จังหวะที่ยิงง่ายนะครับผม ใครเห็นอยู่ใต้น้ำไม่ต้องรีบนะครับ ยังไงพวกนี้มันต้องขึ้นมาหายใจครับ ยิงผิวน้ำยิงง่ายกว่ายิงใต้น้ำครับ โอเคครับมันๆครับ พามาดูเขาหวานลูกคอกชะโดครับ นี่ เอาไหมครับ <laughs> ข้องนี้เป็นร้อยเลยนะครับตอนมันมาเนี่ยหัวลอยเป็นแพเลยตอนแรกผมนึกว่า ปลานิลนอกน้ำ พอเห็นหัวแค่โอ้ยลูกชะโด มาเป็นแพเลย โอ้
นิดเดียว
นู่นครับอีก ส่วนที่เหลือนั่นเกิน50ตัวแน่นอนครับไปนู่นแล้วนู่นหัวลอยติดน้ำ นี่ไซส์นี้ฮะ ถ้ารอดหมดนี่เลี้ยงปลาในกระชังไม่ได้เลยแถวนี้ <laughs> มันกัดขาดหมดแล้วปลาดุกนี่ห้ามเลี้ยงเลย <laughs> อ่ะมันมาแล้วครับ ถึง10เหยื่อ50กว่าตัว โดนแล้วนะครับ ตรงนี้เหมือนมีแผลเนี่ยตัวนี้ เอา ท้ายอยู่แต่ไม่ <laughs> โดนอยู่แต่ไม่ติดลูกขึ้นมาเอาอีกแล้ว โดนอยู่นะครับหงายท้องเลยนะฮะเมื่อกี้นี้ แต่ว่าน่าจะขาดเนื้อ ดูดิ เห็นไหมนั่นนะ โอ้ยตัวนี้เป็นแผล ไอตัวไม่เป็นแผลก็ลงไปแล้ว เดี๋ยวกล้องมือถือเองก็ร่วงด้วย โอ้ยิงตัวนี้ดอกงอเลยนะ ยิงอยู่บ่ตัวนี้ ไอตัวดำๆไม่เป็นแผลเนี่ยเข้าไปแล้ว โอ้ ตัวนี้สอง จิก จิกตัวยิงดอกนี้งอแน่นอน เอานี้ตัวนั้นเป็นไง
โดนไหม
โดนอยู่นะไกลนะ
นู่นตั้งหลายตัว นี่ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
โดน ไอตัวนี้มันดูแข็งแรงกว่าเพื่อน ระวังกล้องระวังกล้องเองตกน้ำ
ตกอะไร คนจับอยู่
เนี่ยแต่เอากล้องตัวเองมาบังกล้องหลัง ดูหน่อยเนี่ยเฟรมอยู่ตรงไหน นี่ มันมี3ตัวตัวนี้มันแข็งแรงที่สุด โอเค
อืมอืม
2ตัวมันเป็นเหมือนปลาป่วยมีแผล เสร็จแล้วครับเมื่อกี้มา3ตัวนะครับอีก2ตัวเหมือนปลาจะเป็นแผลนะครับตัวนี้ไอ้สมบูรณ์ที่สุดครับตัวยังดำเกล็ดเมลอนนะครับผม ก็เลยเลือกยิงตัวนี้ น่าจะแต้มที่7แล้วมั้งอ่ะ เดี๋ยวก็ไปดูผลงานรวมนะครับผมวันนี้หมานอยู่นะครับ
ถ่ายแล้ว
เรียบร้อย
โดนไหม
โดนมันปักอยู่กับดินเลย แล้วไม่ตกลงมาละ
무궁화 꽃이 피었습니다.
ปลาอะไรก็อยู่ในถุงวะ ไอปลาอะไรอยู่ในถุงไม่รู้
อี ปลาช่อน
ปลาดุก
ปลาดุก
เห็นไอ้ถุงมันดิ้นดุกดิกดุกดิกก็เลยโยนถุงมาดู ปลาดุกเฉยเลย ได้ปลาดุกมันอยู่ในถุง
จับมือเปล่า
เห็นถุงมันกระดุกกระดิก ก็เลย โยนขึ้นมา มีปลาดุกอยู่ข้างใน ส่วนปลาช่อนเรายังอยู่นี่ฮะ ปักอยู่กับดินเลยฮะ ใสสวยฮะ3ตัวแล้ว ครับ ใหญ่จริง โอ้โห เข้าหัวเลยก้านคอเลย ใหญ่มากครับตัวนี้โลกว่าแน่นอนครับ ขึ้นอีกไหม
ขึ้นครับผม แต่ว่ามันจะขึ้นแบบ ในเชิงบันไดครับ
อ๋อ
ต้องยิงลอยๆเอา
นู่นนะครับ ปลาตัวนึงนี่เห็นไหม นี่นะ ปลามันจะเป็นแผลนะครับหน้านี้ต้องเลือกยิงเอานะครับ ตัวไหนเป็นแผลอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปยิงมันฮะ เมื่อวานก็เผลอยิงไปอยู่ครับแต่วันนี้ไม่น่าจะยิงฮะ มันไม่น่ากินครับเนี่ย มันเป็นโรคครับเห็นไหมฮะเป็นกระด้างกระด่างนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันขาวๆนี่ อย่างเงี้ยเยอะเลยนะครับผม แต่เมื่อวานเผลอยิงไป3ตัวปิ้งให้แมวฮะ แต่วันนี้ไม่เอาดีกว่าวันนี้คัดเอาตัวสวยๆโอเคครับ
พรุ่งนี้มาไหมพี่
เดี๋ยวดูก่อนครับ เดี๋ยวผมว่าจะกลับแล้วนะครับน่าจะพอแล้วแหละฮะเพราะว่าก็เริ่มเย็นแล้วครับเดี๋ยวไปดูผลงานรวมกันครับก็ผลงานรวมวันนี้นะครับนับได้กี่ตัวนี่10หรือเปล่า
2 4 2 4 6 8 10 11หรือเปล่า
อันนั้น1 2 3 4 5 6 7
2 4 10 10ตัว
9 10 10กับไอ้ปลาดุกนะฮะปลาดุกตัวนี้เข้ามาในถุง โยนขึ้นมา <laughs> มีไซโลตัวเดียวฮะที่เหลือก็ไซส์ดามีดฮะ ไซส์สวยๆวันนี้ คัดเอาตัวผิวสวยๆนะครับผม ปลาอยู่นี่มันจะมีปลาที่เป็นแผลนะฮะ ไม่ได้ยิงฮะเอาตัวสวยๆดำๆฮะพวกนี้กินได้ โอเคครับดูผลงานของ น้องโยนะครับ มาทีหลังครับแต่คัดไซส์ครับนี่ครับไซส์โลทั้งนั้นฮะ2ตัวครับนี่ กับปลานิล ตัวนี้ไปเก็บมาจากห้วยวังนองฮะ
ของน้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ใช่อันนี้คัดไซส์ฮะดูจากขวดน้ำอัดลมแล้วกันครับ นี่ครับฝีมือครับ
ได้กับข้าวเย็น
นี่ได้กับข้าวปีใหม่ละ เจอกันปีใหม่ครับ <laughs> สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับสวัสดีครับก็จบผลงานของวันนี้ไปแล้วนะครับผมกับมาย้ำหมายปลาช่อนหมายเดิมของ คลิปก่อนนะครับผมก็ได้มา10แต้มนะครับผม9แต้มครับปลาช่อนแล้วก็เป็นอีกแต้มนึงเป็นปลาดุกเล็กนะครับผม ก็ปลาทุกตัวนะครับผมจะถูกไปทำเป็นอาหารนะครับผมไม่ต้องดราม่าว่าจะยิงไปเล่นไปอะไรนะครับผมเรายิงเอาไปทำอาหารนะครับตัวไหนไม่กินเราไม่ยิงนะครับผมไม่ทำให้เสียเปล่าอยู่แล้วนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุก การติดตามทุกยอดวิวนะครับผมที่เข้ามาชมช่องต้อมฟิชออนนะครับผมเดี๋ยวภายในปีหน้านะครับผมเราจะพยายามปรับปรุงเรื่องของการถ่ายทำมุมกล้องแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับผมให้ภาพชัดขึ้นนะครับผม ให้มีคุณภาพขึ้นนะครับการตัดต่ออะไรให้กระชับให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับสำหรับการ รับชมปีนี้นะครับผมพบกันใหม่ปีหน้าครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ